แค่ชื่อมันก็รู้ว่ามันโกงแล้ว มันบอกโครงการจำนำข้าวทุกเม็ด เพื่อนผมเอานาฬิกาไปจำนำ พอพ่อส่งเงินมาให้ เราก็ เอาทั้งต้นทั้งดอกเบี้ยไปจ่ายเถ้าแก่โรงจำนำใช่ไหม อันนั้นก็เรียกว่าจำนำ จำนำเมื่อไหร่ต้องไถ่คืนใช่ไหม อันนี้ก็จบนิติศาสตร์อยู่เหมือนกันแต่รัฐบาลนางปูนะมันบอกว่าจำนำทุกเม็ด มันได้ยินพวกเราได้ยินข่าวไหมว่ารัฐบาล มันให้ชาวนาไถ่คืนแล้ว ไม่มี แค่นี้ก็โดนหลอกทั้งประเทศแล้ว ทั้งคนยโสทั้งคนกรุงเทพถูกหลอกเหมือนกันแหละ มีสสพรรคเพื่อไทยบางคนบ้านอยู่ราชบุรีปรากฏว่าไปเช่าโกดังที่อำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานี ถามว่าแล้วมันไปเช่าทำไมมันเป็นสสนะ ไปเช่าก็เพราะว่า ไปให้พี่น้องประชาชนหัวคะแนนเขานั่นแหละพรรคเขานั่นแหละ ไปซื้อข้าวจากเขมร เอามา กักไว้ที่อำเภอม่วง30เพื่ออะไรเพื่อไปจำนำ ถามว่าพฤติกรรมอย่างนี้ ถ้ามันไม่โกงแล้วมันไปทำทำไม ใช่ไหมล่ะ และต่อมายังคุยโอด้วยนะ บอกว่าร่วมกับทักษิณชินวัตร จะออกสายการบิน เหล่าเนื้อ ของพรรคพลังธรรมนี่แหละ พรรคเจ้าของนี่แหละ <laughs> ไอ้ความจริงอะนะ ผมรู้ว่าลูกศิษย์ลูกหาที่ไปจากพลังธรรมนะ มันกลายเป็นคนเบี่ยงเบนนะ หลายคนทีเดียวเนี่ย ตอนอยู่กับลุงจำลองอยู่กับพรรคพลังธรรมมันก็ดีนะ พ่อกับพระคุณเจ้านั่นแหละถือศีลนะพอทักษิณยึดพลังธรรมมันยึดยังไงทราบไหมมันทำลายด้วย ธรรมดาสมัยก่อนเวลาจะหาเสียงก็ต้องบอกว่าเรียกพรรคผมนะครับ แล้วผมจะให้ลุงจำลองเป็นนายก คนก็เรียกนายสมบูรณ์ที่เพื่ออยากให้ลุงจำลองเป็นนายก อ้าวได้40กว่าคะแนนก็ได้เป็นแค่รองนายก ถึงเป็นรองนายกก็มีวินัยสมพงษ์ใช่ไหมให้ข่าวทุกวัน ถนนดีหมดเพราะอะไรเพราะรัฐมนตรีไม่กินเปอร์เซ็นต์นะ แต่พลังธรรมพินาศตอนไหนพินาศตอน ไปชวนทักษิณมาอยู่ด้วย ทักษิณมาอยู่ปุ๊บ ไปปราศัยที่ไหนโอ้ยสมัยก่อนมาเยาวราชปราศัยนี่อ้าวลูกจำลอง20 บาท ช่วยกันช่วยกัน100 200พอทักษิณมาโอ้ยมีเงินสัก40,000 ล้าน บาทเดียวพี่น้องก็ไม่ให้ แล้วเท่านั้นไม่พอ ทักษิณบอกว่ายินดีเป็นหัวหน้าพรรคแต่ผมไม่ลงผู้แทนนะ โอ้ยนายสมุทรไปปราศัยแล้วใจใครเป็นนายกเลยทีนี้ หัวหน้ามันก็ไม่สมัครสส พินาศไหม พินาศนี่แหละมีครั้งหนึ่งที่ฉางข้าวอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ อยู่ดีๆไฟไหม้ฉางข้าว ไม่รู้ทำลายหรือไม่อะไรไม่ทราบ นักข่าวถามผู้ว่าศรีสะเกษผู้ว่าศรีสะเกษบอกว่าฝนมันตก ฝนมันตกแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับข้าวถูกไฟไหม้ล่ะ เขาบอกว่าสารเคมีทำปฏิกิริยากัน เพราะละอองฝน เฮ้ยผมก็เรียนวิทยาศาสตร์มาเหมือนกันนะ และนอกนั้นมันไม่ได้จำนำข้าวอย่างเดียวนะ หอมแดงด้วย หอมแดงดีที่สุดมากที่สุดในโลกคือจังหวัดศรีสะเกษที่เดียว ยโสธรบ้านผมก็มีหน่อยหนึ่งอยู่ที่อำเภอค้อวังคุณภาพดีเหมือนกันแทนที่จะหอมแดงมาขายในตลาดอตกเลยขายจากตลาดจตุจักรหรือขายไปไหนก็ช่างเถอะ ปรากฏว่าเอาไปฝากพระคุณเจ้าไว้ ตากไว้ตามศาลาวัดเน่าเรียบมุดเหม็นทั้งวัดเลยพี่น้องยโสธรว่าสมบูรณ์ พี่น้องกรุงเทพ จะดีเดย์เมื่อไหร่บอกนะยังไง ทำดีย่อมได้ดี